ไฮไลท์พิเศษของเราในวันนี้นะคะ จะพาไปพบกับสาวใต้ตาคม จากเวทีประชันความเซ็กซี่กับ Sexy Leo Girl Season 7 Sexy Secret ตัวแทนภาคใต้ค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ 22 กันยายนที่ผ่านมา งานนี้จัดขึ้นที่โรงแรม Royal Phuket Marina จะแซ่บเวอร์ขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ แหมเรียกได้ว่าทั้ง 7 สาวผู้เข้าประกวดเนี่ย ไม่มีใครยอมใคร ต่างวาดลวดลายโชว์ลีลาเต้นสะบัดทั้งแหกแหวกจัดเต็ม โชว์ลีลาเต้นเร้าร้อนทำเอาบรรยากาศงานในวันนั้นนะคะเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความเร้าใจของบรรดาเสือสาวที่ออกมาระเบิดความเซ็กซี่ เรียกเสียงฮือฮากันสนั่นดังตูมตูมไม่รู้กี่ลูกแต่กี่ลูกจ้าตาลายไปหมดเลย และงานนี้ก็ยังได้ผู้ชนะอันดับหนึ่ง Sexy Leo Girl Season 7 ตัวแทนภาคใต้ ได้แก่น้องแต่เดินน้องเอ๋อเกวรินมณีปิตสุดค่ะ และก็ต้องขอแสดงความยินดีกับรองอันดับหนึ่งอีก 2 ท่านด้วยนะคะแหมลีลาความเซ็กซี่เร้าร้อนเหมาะกับตำแหน่งจริงๆเลยล่ะค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ก็เป็นไฮไลท์นะครับ จากทาง Sexy Leo Girl Season 7 นะที่ดุสิตธานีพัทยาครับ
ครับ ใช่แล้ว Sexy Secret นั่นเองนะครับผมก็โหต้องขอบอกว่าภาพบรรยากาศที่สุดยอดมากใครไม่ได้ไปนี่สมครับผมสมน้ำหน้าไปนะครับ
<laughs>
ไม่เป็นไรแต่ว่ายังมีอีกนะฮะติดตามได้นะครับรับรองครับว่าจะมีความร้อนแรงความฮอตนะฮะแล้วก็ความสนุกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทุกๆปาร์ตี้ของเรานะครับเอาล่ะมาถึงเวลาให้คะแนนกันดีกว่านะครับพี่เพชรจะมีคะแนนเต็ม40คะแนนนะครับในการให้คะแนนนะครับสำหรับสาวคนไหนนะครับที่ได้คะแนนเยอะที่สุดภายใน2เดือนนี้จะถูกเชิญกลับมาที่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ เอาละครับ ดี เย่เย่เย่ข้อแรกนะครับพี่จ้าขอถามน้องมิวดีกว่าว่าลีลาชั้นเชิงท่ายากท่าในการ featuring เนี่ยท่าไหน ที่คิดว่ายากสุดๆแปลกประหลาดพิลึกกึกกือ
แปลกประหลาด
ใช่ท่ายากกับท่ายาก
ข้างๆอะตะแคงข้างๆแล้วก็แบบ
ตะแคงข้างๆตะแคงข้างๆแล้วยกขา
ยกขา
up and down เหมือนในสติกเกอร์ของในไลน์
คือมันยากอะ
อย่างงี้
ทำไมอ่ะ
เมื่อยไง
ยากไง
มันไม่
เมื่อยขา
ยากไง
ถนัดอะเมื่อย
เมื่อยขาอ๋อสถานที่นะครับสถานที่รู้สึกว่ามันช่างยากลำบากและตื่นเต้นมาก
ระเบียง
ระเบียงโรงแรม หรือระเบี
ระเบียงหอ
ยงหอเคยไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยระเบียงหอ
จะเปิดกระจกไว้
เคยที่ระเบียงสอนอเท่านั้นเอง <laughs>
ไปทำไม
ไปเป่าแอลกอฮอล์
อ๋อ
โอ้โห
โอ้ใช้ได้ไหม
ระเบียงหอ
ระเบียงหอ
และเล่นท่ายกขา
เมื่อยด้วย
โอ้โห
โอ้ใช้ได้
คนที่อยู่ข้างล่างที่ใส่พระนี่พระเสื่อมหมดเลยนะครับ เอาไปเลยครับระเบียงหอ8 แต้ม แซบเสียวซีดข้อที่2ครับ
ความเซ็กซี่
ช่วงเวลาไหนที่หนูต้องล้วงเอาความเซ็กซี่ของหนูออกมา
เนี่ยถ้าล้วงที่ผมชอบขอล้วงอีกทีได้ไหม
ที่ถึงต้องล้วงเอาความเซ็กซี่ออกมา
อยู่ข้างบน
ตอนอยู่ข้างบน
ตอนที่อยู่
ฮะยังไงอยู่ข้างบนยังไง
กำลังขี่ฟีโน่อยู่
ขี่ปีน <laughs>
อ๋อเหรอ
แล้วยังไงถึงจะเรียกว่าทำตัวเซ็กซี่ตอนนั้น
เสยผมอะไรอย่างนี้
ยังไงยังไง
อ๋อคือ จะมี acting ของตัวเอง
จับ
อยากดู acting อยากดู
ใช่ไหม
acting
ได้เดี๋ยวผมอยู่ข้างล่างให้
จะไม่ได้
ไม่ได้ไม่ต้องนั่งอย่างงี้นั่งอย่างงี้
เดี๋ยวผมอยู่ข้างล่างให้
โอ้พี่ไม่ต้องเสนอตัวก็ได้เดี๋ยวผมช่วยเอง
ครับ
ยังไงยังไงคือเสยผมยังไงท่าไหน
จะมี acting
มันไม่รู้ว่ามันไปตามอารมณ์เลยอะ
อ๋อต้องมีอารมณ์ก่อนมาเดี๋ยวพี่ปลุกให้
ยัง
อ๋อ
แล้วชุดล่ะครับเขาเรียกว่าอุปกรณ์เสริมที่ช่วยให้เราเซ็กซี่ขึ้นมีใช้บ้างไหม
เป็นชุดนอนแบบซีทรู
ถ้าให้เลือกชุดคอสเพย์เป็นชุดในเครื่องแบบชุดตัวการ์ตูนอะไรเงี้ยในวันที่เราจะ featuring กับแฟน เลือกเป็นชุดอะไรครับ
อยากใส่เซเลอร์มูน
เป็นเซรามูน เพราะอะไรน่ะนี่นางหัวเหลือง
โอ้ลองคิดสภาพนะ
เซเลอร์มูน
กระโปรงนักเรียนสั้น
ผิวค้ำคิ้วเข้ม เซเลอร์มูนหัวเหลือง
เซเลอร์มูนหัวดำ
ทำไมถึงต้องเป็นเซรามูน
ชอบดี
ชอบเซรามูนแล้วถ้าคิดกลับกันแฟนเรารออยู่ในห้อง อยากให้เขาสวมบทบาทอยู่ในชุดไหนชินจังดึงช้างน้อยอยู่ดึงช้างน้อย ยังไง
อยากให้เป็นใจแอน
เป็นใจ
อ้วน
อ้วนอ้วน
โอ้
โอ้ย ไปกันใหญ่ละ
เซเลอร์มูนกับใจแอน
เจ้าท่านจากดวงจันทร์จะมาลงทันแกเองปะเช แกตายโนบิตะแกตาย
เห็นได้ข่าวบอกว่าเป็นคนที่แบบชอบผู้ชายซาดิสด้วยเหรอครับ
ใช่
ชอบผู้ชาย
มันยังไงมันดีตรงไหนมันยังไง เล่าให้ฟังหน่อย
เฮ้ยได้
บ้าอย่างไรเขาเรียกโวยวาย
อ๋อ
ซาดิสต้องประมาณไหนครับประมาณไหนถึงจะไม่น่าเกลียด ถึงจะเข้า
ที่เรารับได้ที่เรารับได้
ที่เรารับได้เอาหัวโขก
ตี ก้นได้ไหมตีก้น
เอาหัวโขกกับเตียงได้ไหมเอาหัวโขกกับเตียง
ตีก้น ได้อยู่นะ
ไอ้
อยู่
ซาดิ
นั่นฆ่ากันนะ
ได้อยู่
สได้อยู่นะซาดิส
โอ้มีหน้าอะไรหางคิ้วถึงแตกเลยเนี่ยเราเนี่ย
ใช่ไอ้ตรงนี้เนี่ยแตกหมดแล้ว
โดนโขก
ไปตอนที่เคียบุรีตบปุ๊บโอ้
อุ้ย
ย
อุ๊ยใช่เลยพี่
อันนี้เรื่องจริงเหรอคะ เอาตายแล้ว
ใส่ชุดหนังถือแส้อย่างนี้ได้ไหมนี่ถือว่าซาดิสไปไหม
ก็โอเคนะ
อ๋อ
ถือแซ่
ถ้าสมมุติวันหนึ่งเนี่ย เรา เรียกว่าคบหากำลังคบหากับผู้ชายคนหนึ่งแต่ยังไม่เคยมีอะไรกันนะพอไปถึงบ้านเขาเนี่ยสมมติคบกับพี่หรือคบกับพี่หิมก็ได้ไปถึงบ้านพี่หิมเปิดประตูเข้าไปปุ๊บเนี่ยในห้องนอนของเขามีทั้งกระบอง มีทั้งโซ่แส้เทียนโดยที่เราเป็นคนชอบซาดิสอยู่แล้วไงเราเห็นป๊าบนี่เราชอบเลยหรือเรากลัว
ชอบ
เหรอ อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยภายหลัง
เดี๋ยวกูไปห้วยขวางก่อนนะ
ไปทำไม
ไปซื้อของพวกนี้อ๋อชอบแนวนี้แนวนี้ผาดโผนผาดโผน
ครับพูดพี่เลนอะไรอย่างงี้
อ๋อเทียนลนได้ไหมเทียนลน เคยโดน
ไม่เคย
น้ำมันเทียนแล้วสาดได้ไหมได้ไหมไม่ได้เอาไฟมาลนนะเอาน้ำตาเทียนร้อน
ไม่เคยโดน
แล้ว หยอดลงไปอย่างเงี้ยได้ไหมสาดสาด
ซาดิสไม่พอต้องเอาพริกขี้หนูทา
อย่างเงี้ยซาดิสไง
พริกขี้หนูทา
อ๋อไม่
ฮะ
เทียนก็พอพี่หนูไม่ไหว
เอาวาซาบิยัดรูจมูกโอ้ย
อุ๊ย
อ่ะเอาเว้ยมาทางผมซาดิสเอาไป9 คะแนน
โอ้ แอปแบลให้ดูหน่อยสาวนิ่งๆเซ็กซี่แบบนิ่งๆแอปแบลยังไง
แอบแบล
ปกติแอปแบลไหมครับเวลาถ่ายรูป
ห้า
ไม่แอบแบลเลย
ไม่มีเลย งั้นทำหน้าหวานที่สุดใส่กล้อง4ท่าครับให้พี่หิมทำให้ดูเป็นตัวอย่างด้วย1อ่ะ2อ่ะ3อ่ะ4โอเค ไป3 2 1แชร์อ่ะอีก1แชร์อีก1แชร์อีก1แชร์
อ๋อ
โอ้โห
นี่ขนาดไม่เคยแอป
ไม่แอบ
แอปแบล แอปใหญ่เลย4 5 6เอาไป8แต้มครับ
โอ้ เอาละครับต่อไปครับคะแนนข้อสุดท้ายกับบาบาโอบะ
ยังเห ลือข้อ ใช่เรามาดูความสูงของน้องเขาดีกว่านะครับ มาถึงข้อสุดท้ายแล้วบะบะโอบะนะครับ
ครับ การโชว์หุ่นโชว์ความสูงความผอมความเซ็กซี่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยครับสูงเท่าไหร่ครับ
172ค่ะ
ร้อย
สัดส่วนครับ
30 23 33
เดี๋ยวก่อน น้องก็ชอบซาดิส สูงเท่าไหร่ครับ
172ค่ะ
นี่แน่
โอ้โห
หน้าอกเท่าไหร่ครับ
เป็นอะไรบ้างเนี่ย
30
เดี๋ยวก่อนผมจะเล่นมุกไม่จบ
เอาละ
สูงเท่าไหร่ครับ
172ค่ะ
นี่แน่ หน้าอกเท่าไหร่ครับ
30ค่ะ
นี่แน่ รอบเอวเท่าไหร่ครับนี่แน่
ตีหน้าผมก็ได้
ยัง มา172แล้วไงนะครับ30อะไรนะ
23 33
33 23 33
ไม่30 23 33
เต็ม10
30 23 33เป็นตัวเลขที่แปลกๆนะ30เอวเล็กมาก
เนี่ย
นมก็เล็กมากเช่นกัน นะครับอ๋อ
ตูดใหญ่ไงตูดใหญ่มันคนตูดใหญ่อ่ะหมุนโชว์หน่อยหมุนโชว์หน่อย
แฟลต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 ล่อนโชว์หน่อยล่อนโชว์หน่อย
เล่นไม่เป็น
ล่อนเลย
ล่อนโชว์ไป
โอเค
กี่คะแนน
สับไม่ถูกเลย
<laughs> หาเจอแบบ
ผมเป็นคนชอบคนขาสวย9 คะแน
โอ้โหคะแนนรวมออกมาครับสิริรวมไป34คะแนนครับโอ้โห
น ครับผม
เอาอย่างนี้นะฮะใครที่อยากจะติดตามพวกเรานะฮะก็สามารถติดตามได้ตอนนี้เราก็มีช่องทางใหม่ๆนะฮะหรือว่าอยากจะเข้ามาดูย้อนหลังดูไม่ทันเพิ่งมาดูตอนท้ายอย่างเงี้ย
จ้ะ
นะครับเจอน้องมิ้วตอนท้ายก็สามารถเข้าไปโหลดแอปพลิเคชันฟรีได้ครับ Dude TV ทั้งระบบ iPhone เข้าไปที่ App Store ครับ Android เข้าไปที่ Google Play
ก็ติดตามรายการย้อนหลังนะครับอย่าลืมลง register นะครับแล้วก็ลุ้นรับเลยที่พักที่ภูริปายวิลล่า3
ลุ้น
วัน 2 คืนรวมไปถึง iPad ด้วยนะครับ16 กิกมูลค่ากว่า 50,000 บาทแจกจริงทุกๆเดือนจนถึงสิ้นเดือนธันวาคม
ใช่แล้วนะครับหรือว่าติดตามทาง Instagram แล้วก็ Facebook ก็ได้ที่ Dude TV นะครับก็สามารถติดตามกันได้เลยนะครับแต่ตอนนี้ต้องขอขอบคุณน้องด้วย
ขอบคุณน้องมิวมากนะคร
ขอบคุณครั
บ
บแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราเสน่ห์ง่ายๆที่ดูดีกับลีโอเบียครับ
วันนี้หมดเวลาของฮิมและพี่เพชรจ้าแล้วน้องมิวแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ที่เก่าเวลาเดิมทางช่อง Dude TV วันนี้ไปแล้วสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับตึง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 
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์
Sexy Leo Girl Season 7ชวนคุณมาค้นหาความลับของความเซ็กซี่ที่ถูกคอถูกใจ ร่วมปาร์ตี้อย่างใกล้ชิดกับผู้เข้าประกวด Sexy Leo Girl Season 7 พร้อมชมโชว์สุดเซ็กซี่ที่จะทำให้คุณเร่าร้อน และร่วมลุ้นว่าใครจะได้เป็นหนึ่งในแต่ละภูมิภาค มันไปกับคอนเสิร์ตจากศิลปินมากมาย ภาคกลางวันที่ 26 ตุลาคม 2555 ที่ River City เจริญกรุง 30 กรุงเทพ ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.iloveleo.net Leo Beer ขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงโดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้า
I wanna go crazy.
Crazy in the US.